นี่เป็นภาพซุ้มบวบหรืออุโมงค์บวบที่สวยงามแถมให้ผลผลิตที่ดี ซึ่งเป็นของคุณพ่อถวันสารบูรณ์ชาวบ้านขวาวใหญ่ตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ภายหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนจากพื้นที่นาข้าวและพื้นที่ลุ่มประมาณ1ไร่ มาเป็นสวนบวบเพื่อผลิตจำหน่ายส่งขายให้กับแม่ค้ามีรายได้ทุกวันเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 500 ถึง 1,000 บาทเลยทีเดียว โดยคุณพ่อถวันสารบูรณ์ชาวบ้านขวาวใหญ่ตำบลขวาวใหญ่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม บอกกับผู้สื่อข่าวว่าบวบที่ตนเองปลูกไว้มีด้วยกัน 3 ชนิดก็คือ บวบกลม บวบเหลี่ยม และบวบกระดิ่งจำนวนกว่า 200 ต้น โดยแนวความคิดที่ได้ปรับเปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นสวนบวบก็คือ แรกๆภรรยาได้นำบวบมาทดลองปลูกประมาณ 10 หลุม พร้อมกับศึกษาวิธีการปลูกในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าได้ผลผลิตที่ดี และเป็นที่ต้องการของตลาด จึงตัดสินใจยึดอาชีพในการทำเป็นสวนบวบ โดยเลือกปลูกพันธุ์ที่ตลาดมีความต้องการ พร้อมกับขยายพื้นที่ปลูกให้มากขึ้นทำเป็น2แปลง เพื่อให้สามารถเก็บผลผลิตสลับกันไป และส่งจำหน่ายได้ทุกวันสำหรับการปลูกก็เริ่มจากทำการไถปรับพื้นที่ก่อน จากนั้นก็นำฟางข้าวมาคลุมหน้าดินไว้ เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับดิน ต่อมาก็นำเมล็ดบวบไปทำการเพาะในถาด จากนั้นก็ย้ายต้นกล้ามาปลูกลงไปในแปลงโดยทำเป็นหลุมๆ มีระยะห่างกันที่พอดี ส่วนการบำรุงก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก และฉีดฮอร์โมนบำรุงด้วย โดยรดน้ำวันละ2 ครั้งเช้าเย็นตามสภาพอากาศ เมื่อต้นบวบเริ่มเจริญเติบโต มียอดเครือหรือชาวบ้านเรียกว่ายอดมือ ก็ทำค้างในลักษณะซุ้มอุโมงค์ โดยใช้ไม้และวัสดุที่มีอยู่ตามท้องไร่ท้องนาตามสวนมาทำเพื่อที่จะลดต้นทุน และให้บวบได้ทอดเครือยาวไปตามซุ้ม ก็จะส่งผลให้บวบนั้นมีผลที่ยาวสวยและง่ายในการเก็บผลผลิต ใช้เวลาในการปลูกประมาณ 45-60 วัน ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว และสามารถเก็บผลผลิตได้ยาวนานประมาณ 2 เดือน ส่วนการจำหน่ายก็จะเลือกเก็บลูกที่ขนาดพอดีหรือแก่จนเกินไป ก่อนที่จะนำไปมัดเป็นกำกำละ 10 บาท หรือ 13 กำ 100 บาท ขายส่งให้กับแม่ค้าเจ้าประจำ โดยคุณพ่อถวันสารบูรณ์บอกต่อไปอีกว่า ตนเองทำสวนบวบมานานกว่า 8 ปีแล้ว จากแรกๆทำนาและเผาถ่าน มีรายได้เฉลี่ยวันละ 100-200 บาท แต่พอหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่นามาทำสวนบวบปัจจุบันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พอกินพอใช้ และมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ
บวบที่เฮาปลูกอยู่ในพื้นที่เฮานี่ครับ มีจักชนิด มีหยังแหน่ครับ
พ่อปลูกบักบวบกลม บวบกลม บวบเหลี่ยม
ครับ
หมากกระดิ่ง
หมากกระดิ่ง
แม่น สามอย่างนี่นั่นล่ะ ที่เน้นๆ นี่เลยคือปลูกสามอย่างน่ะ แนวอื่นก็เสริมไป บักพริก บักผักอีตู่ บักไอ้ไหนล่ะ
ครับ
เฮาเสริมไป เพียงแต่ว่าเสริมไปมื้อละ 50 60 เสริมหมู่นี้ไปมื้อละ 100 ไป หมู่นี้คือหลัก เพราะมันได้ทุกมื้อ
ครับ
หมู่นั้นมันบ่ได้ทุกมื้อ
ครับ พื้นที่นี่แต่ก่อนเฮาสิมาปลูกบวบนี่พ่อ เฮาเฮ็ดอิหยังมา
พื้นที่ตัวนี้ตั้งที่แรกเป็นหลุมแม่นบ่
ครับ
พื้นปุ้นนี่ทางตะภาคใต้เป็นไฮ่นา
ครับ
พ่อก็เลยว่า มาปลูกอันนี้ดีกว่า ที่แรกพ่อบ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง พ่อเผาถ่านตั๊ว
ครับ อ๋อ เผาถ่าน
เผาถ่าน ได้ว่ามื้อละ 100 200 นี่ มันบ่พอกินดอก
ครับ
เพราะว่าหลานก็ พ่อมีหลานสองคน
ครับ
มันบ่พอกินดอก หลานก็ใหญ่แล้ว พ่อก็เลยหันมาปลูกตัวนี้
ครับ คิดจั่งใดคือได้เอาบวบมาปลูกไว้หลายขนาดนี้พ่อ
ที่แรกนี่ถมหลุมใหม่ๆ ยายเอาอันหมากบวบมาปลูกกันบ่
ครับ
มาปลูกลองเบิ่ง 10 กว่าขุมนี่แหละ เอ้า มันได้ผลอยู่ตั๊วซั่นดอก
ครับ
ยายว่าเบิ่งในโทรศัพท์ ก็เลยบอกว่า ยายว่าเปิดเบิ่งในโทรศัพท์เขาปลูกลักษณะเขาเฮ็ดแบบใดแบบใดแบบใด
ครับ
เจ้ามาบอกข้อย
ครับ
ข้อยสิได้เฮ็ดนำเขา เห็นว่าความรู้นี่คือจากโทรศัพท์นั่นล่ะ
อ๋อ เรียนรู้จากโทรศัพท์
แม่น
แล้วก็มาทดลองปลูก
แม่น
ครับ ปลูกมาโดนปานใดแล้วพ่ออยู่นี่ครับ
7-8 ปี
7-8 ปี
แม่น
เฉพาะบวบนี่
แม่น นี่บ่ขาด
อ๋อ บ่ขาด
มีขาดอยู่ คันขาดปั๊บนี่ เดือนสองเดือนนี่ คือหลานสิบ่มีกินจังซี่นะ บอกยายเลยว่าต่อไปข้อยบ่เน้นอิหยัง เน้นสามอย่างนี่
ครับ มีบวบนี่
มันสิได้ทุกมื้อ ขายทุกมื้อ มื้อละ 400 500 นี่ต้องขายทุกมื้อ
ครับ
เพราะหลานก็ต้องถ่ากินจังซี่นะ
ครับ วิธีการปลูกนี่ครับ ก่อนเฮาสิเอามาปลูกนี่ครับ เฮาเฮ็ดจั่งใดก่อนพ่อ ที่แรกๆ นี่
ที่แรกอะ
ครับ
เฮาก็เอานี่ล่ะ ไปไถไปปั่นไปหยังนั่นบ่ เฮาก็เฟียง เน้นหนักคือเฟียง
อ๋อ เฟียงคลุมไว้ติ
เฟียงปก ปก ปกขุม ปกขุมนี่ อันนี้ก็เฮาก็เอาไปลงปลูก
ครับ
ปกฝุ่น คือเฟียงนี่ให้มัน เฮาหดน้ำจังซี่แม่นบ่
ครับ
ถ้าเฮาบ่เอาเฟียงปกจังซี่ น้ำมันสิไหลกายจังซี่เด้
อ๋อ ครับ
ต้องเอาเฟียงคลุมมันดินไว้ บ่ให้ดินหน้าดินมันแข็ง
ครับ บ้าดนี้เห็นมีการเพาะเมล็ดนี่ เพาะใส่ถาดก่อนเนาะ
เห็นเขาเฮ็ดจังซั่นก็เฮ็ดนำเขาแหล้ว ว่าง่ายๆ โลด
อ๋อ ครับ บัดนี้เอาไปใส่หลุมไว้
แม่น
เป็นขุม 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 ครับ อยู่นี่ประมาณเท่าใดพ่อ ที่ว่าเฮาปลูกอยู่นี่ จักต้น
พ่อที่เฮ็ดแต่ละชุดนี่ชุดละ 200
200 ต้น
200 ขุม
200 ขุม อ๋อ ที่ว่ามี 3,000 นี่
แม่น เฮาสิไปเน้นหนักอันใดว่าสิ่งใดที่ขายดี เฮาก็ปลูกหลาย
ครับ
สิ่งไหนขายยากก็ปลูกน้อย
ครับ
จังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าสามอย่างนี่บ่ให้ขาด
ครับ ครับ ในการบำรุงรักษานี่เราใส่อิหยังเป็นหลัก
ก็ปุ๋ยคอกนี่ล่ะ
ปุ๋ยคอกเฮานี่บ่
แม่น ครับ ปุ๋ยหมากจังซี่นะ
อ๋อ แต่เน้นๆ ก็สิเป็นปุ๋ยคอก
ชีวภาพนี่เฮาก็ต้องก่อนม้างปั๊บจังซี่ พ่อก็ต้องเอาไปหว่าน มันว่าชีวภาพ
ครับ
หว่านเอาปั่น บ่ปั่นก็ไถจังซี่นะ
ครับ
พ่อนี่หญ้าเกิดให้มันเกิดไปเลย เห็นดอก บ่ได้เคลื่อนรถมีอยู่ไถถิ่ม เห็นดอก
อ๋อ ครับ
ปั่นถิ่ม เห็นดอก
ครับ
ถือว่าเป็นปุ๋ยจังซี่นะ พ่อคิดว่าจังซั่น
แล้วน้ำนี่เฮาให้ดูบ่
น้ำ
ครับ
มันก็แล้วแต่สภาพอากาศ ถ้าหน้าแล้งนี่เช้าแลง
เช้าแลง
มื้อละสองเทื่อ
ครับ
คันหน้าฝนนี่ คันจังฝนตกช่วงมันหนึ่ง เดี๋ยวนี้เบิ่งหน้าดินว่ามันซุ่ม
ครับ
พ่อสิหดอยู่มื้อแลงนี่ เพราะมันสิหน้ามันสิแห้ง
ครับ แล้วค้างนี่เด้ เฮาเฮ็ดตอนใด
ไส
ค้างบวบ
ค้างนี่คือว่าเฮาปลูกปั๊บ
ครับ
แปลงนั่นแม่นบ่
ครับ
ลง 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 เฮาต้องเบิ่งยอดว่าคันมันออกมือนี่ ออกมือออกปั๊บ เฮาก็ต้องเริ่มสักหลัก เฮ็ดค้างขึ้นให้มัน
อยู่นี่เฮ็ดถาวรเลยติ หรือจั่งใด
ไส
นี่ล่ะค้าง
บ่ หมดชุดนี้ก็ต้องม้าง อันนี้ อันนี้นี่ที่ม้าง บ่เกินอาทิตย์หนึ่งนี่ พ่อสิม้างนี่ ม้างออกหมดเลย ม้าง ม้างปั๊บ
ไปสักของใหม่ติ
ต้องเปลี่ยนไปหั่นเด้ ไปเดินนั่นเด้
แต่ว่าก็ใส่หลักซุมเก่าอยู่
ซุมเก่า
อ๋อ
คันหลักได้เหี่ยน เฮาก็เอาถิ่ม
ครับ
มาเฮ็ดฟืน ไปหาใหม่
ครับ
พ่อเฮ็ดไว้แล้ว
ก็เป็นไม้ในสวนเฮาเอง
แม่น
เฮ็ดสูงๆ ไว้นี่ครับ เพื่อหยัง เป็นช่อง
เพื่อเฮาสิเฮ็ดค้างรุ่นเด้
อ๋อ ค้างรุ่นได้
ค้างรุ่นก็คือเฮาแหลมตัวนี้มันก็สิเพียงพอดีจังซี่นะ
ครับ เฮ็ดค้างแบบนี้ แบบสูงๆ จังซี่ เก็บง่ายบ่พ่อ
เนี่ย
ครับ
เก็บง่าย
เก็บง่ายดี
คันต่ำๆ มันบ่ไหว คันเพียงนี่เด้อ
ครับ
แต่มือพอไปขั้นก็คือมันเคี่ยมันสิหนักลงไปนำเลย มันสิย่อนลงนำ ย่อนลงนำจังซี่นะ
ครับ
ผู้ข้างใต้มันย่อนแล้ว
ครับ ปลูกโดนปานใดพ่อ กว่าสิเริ่มมีหน่วยจับหน่วยจับหยัง
มันก็คือตามเขาบอกนั่นล่ะ เขาซ่องเขาซื้อในมาบอกว่า 45 วันถึง 2 เดือนจังซี่นะ 60 วันจังซี่นะ
เริ่มมีลูก เริ่มมีหน่วย
แม่น เก็บเกี่ยวจังซี่เขาบอก
เก็บเกี่ยวนี่ เก็บเกี่ยวได้โดนปานใด แต่ละล็อตแต่ละชุดนี่
ข้างนี้คาดว่าประมาณ 2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆ
แม่น
ให้ผลผลิตดีป่ะครับ
ตัวนั้นดีนี่ ข้างใต้ ถ้าตัวนี้ก็สิดี ปลูกต่อไปอาจสิดี แต่อันที่บ่ดีช่วงกุมภา มีนา คือบ่ดีเลยล่ะ
อ๋อ
คันในเมื่อมันบ่ดี เฮาก็ต้องปลูก เพราะว่าเฮาต้องมีลูกค้าแม่นบ่แม่ค้าเพิ่นก็ต้องหาลูก
ครับ เจ้าประจำ
แม่น เฮาสิเฮ็ดจั่งซั้น
อ๋อ ครับ
ดีบ่ดีก็ต้องปลูก
ครับ
ได้เท่าใดก็เอาจั่งซี้นะ
ในช่วงที่ว่าผลผลิตดีๆ นี่ครับ สามารถเก็บได้มื้อละประมาณเท่าใด
บัดสุดท้ายถามยายว่าได้เท่าใด ได้ 800
800 บาทต่อมื้อ
แม่น ต่อมื้อ
ครับ
ต้องให้แม่ค้านี่ ให้กำไรเพิ่นนำนี่ บ่แม่นว่าเฮาสิไป ถ้าขายเองนี่ พ่อคือว่ามื้อละพันกว่า
อ๋อ แต่อันนี้เฮาขายส่งเลย
ขายส่ง
ครับ
สำบายเฮา
อ๋อ ครับ บัดนี้เฮาไปขาย เฮาก็ไปมัดเป็นกำบ่
มัดอยู่นี่ล่ะ มัดแล้วก็ไปส่งแม่ค้า สมมุติว่าพ่อมัดกำละ 10 บาทบ่ มัดละ 10 บาท
ประมาณ
13 กำ 100 หนึ่ง 30 บาทนี่คือให้แม่ค้า 30 บาท
อ๋อ 13 กำ 100
แม่น
เราในมัดหนึ่งนี่สิได้จักหน่วย ประมาณจักหน่วย หรือว่า
เบิ่งได้มัดแบบคันหมากกระดิ่งประมาณห้าหน่วย หกหน่วย คันหมากบวบขมนี่ประมาณ คันหน่วยตึงๆ ใหญ่ๆ เนี่ยก็สองหน่วย สามหน่วย
ครับ
สี่หน่วย ห้าหน่วยจังซี้นะ
อ๋อ ครับ
คันหมากบวบเหลี่ยมจังซี้ สองหน่วย สามหน่วยนี่ล่ะ บ่เกินนี้
ครับ
บวบเหลี่ยมเพราะว่ามันใหญ่
ครับ
มัดละ 10 บาท
ครับ
แต่ต้องให้แม่ค้ากำไรเพิ่น 30 บาท
ครับ
13 กำต่อ 100
ครับ อ๋อ ครับ ก็คือแสดงว่าอยู่พื้นที่นี้เราสามารถเก็บขายได้ซุมื้อ
ทุกมื้อนี่
คือสลับหมุนเวียนกันไป
แม่น พ่อเก็บจังซี่ ยามกินของง่าย ยายต้องมามัดแม่นบ่
ครับ
มัดไปส่งแม่ค้า มื้อรุ่นก็ต้องเฮ็ดจังซี่อีก
ครับ
พ่อก็เลยว่าเน้นตัวนี้ซะ อย่าไปเน้นอันเสริมซะซั่นดอก
เป็นจั่งใดหลังจากที่ว่าปรับเปลี่ยนพื้นที่นี่มาปลูกบวบดีบ่พ่อ
มันก็อยู่ได้อยู่ล่ะ ลูกหลานก็พอได้อยากได้กินอยู่
ครับ
มันก็อยู่ได้
ครับ
ทีแรกพ่อเผาถ่าน มาแล้วว่าขนาดพ่อเผาถ่านนี่ ไม่ว่ามันอาทิตย์ละเตา
ครับ
มาไล่แล้วรับจ้างเผาถ่านนี่ โอ้ย มาไล่เอามื้อละ 100 หลานใหญ่ไปแล้วมันบ่พอกินตัวซั่นดอก
อ๋อ
เปลี่ยนเลย เซาเลย ข้อยสิเซาเผาถ่าน ข้อยสิมาปลูกอันนี้ ยายเห็นอันนี้แล้วมาทดลองมันได้ผลไหม โอ้ มันเข้าท่าแล้วบัดนี้ ลาวว่าข้อยเบิ่งในโทรศัพท์พะนะ
ครับ
ก็เลยว่า เออ เบิ่งในโทรศัพท์ คันอันใดดีมาบอกข้อย
ครับ